ไม่พอพี่ต่อเริ่มเหนื่อยแกจะอย่างเงี้ย บิดจนปวดเอวแล้ว
อืม
insole ของอะไรอ่ะพี่
ฮะ
ของ Yonex นี่แหละ หมายถึงอะไร
มันหนึบไหม อันนี้ของมันเลยใช่ป่ะไม่ได้ซื้อใหม่อีกใช่ป่ะ
อันนี้ของ Yonex โลโก้เนี่ย ไม่เดี๋ยวผมจะแค่
แกใส่สองชั้นเลยเหรอ
ผมแค่ลองเฉย
พี่ใส่แต่ตัวไอ้นี่
ๆตัวอะไร
ตัวซิลิโคนแค่เนี้ยแค่
ให้มันอ๋อแค่ตรงส้นใช่ไหม
คืออยากรู้ว่าถ้าของ Yonex เองมันมีกาวไหมหรือมันพอดีเท้ารองเท้าเลยใช่ป่ะ
ไม่ดึงออกได้
ดึงออกได้
ไม่หมายถึงว่าพอใส่เข้าไปแล้วอ่ะมันพอดีเลยใช่ไหม
แล้วแต่ไซส์ แกต้องเลือกไซส์ M S M L มันจะเป็นลิ้นแบบไม่ได้บอกสีมันจะเป็น
อ๋อใช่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 
มันจะเป็น S M L
ของ Yonex จะเป็นอย่างนั้น
นี่คือพี่ชอบ พี่ใส่แต่ไอ้นี่ใส่แต่ตัว
แต่แค่ซิลิโคนตรงส้นใช่ไหม
ซิลิโคนตรงส้น
เสริมส้น
ไม่ผมจะลองเฉยๆเพราะว่า
เพราะว่าเวลาวิ่งมันกระแทก
ใช่ใช่รู้สึกว่ามันไม่พอเออ
อ๋อมันยัง
พื้นมันบาง
แสดงว่าใส่รองเท้าเล็กไปเหรอ ซื้อรองเท้าใหญ่ไปอะดิ
ไม่ ไม่ใหญ่ไปแต่แค่รู้สึกว่ามันซับไม่พอเออ
มันบาง
อ๋อซับแรงลม
ไม่พอเราลงพอเราใช้ไปเรื่อยๆมัน
อ่า มันยวบ
ไอ้นี่มันยวบ แต่ว่าเราจะไม่รู้ไงว่ามันยวบเพราะว่าตอน
ปวดเอวแล้วอ่ะ
แต่มันจะ
เนี่ยมันดีตรงที่มันมีคลื่นๆไม่ลื่น
มันช่วยล้างไว้นะ
แต่ถ้าใส่ของมันยวบมันจะกระเดิดแบบ
มันก็จะกระเดิดไปหน่อย
มันจะกัดกันเองไหมอ่ะเพราะว่า
ไม่มันจะหนักไวมันจะกระเดิด
จริงๆจริงๆผมต้องตัดแค่
พี่ขึ้นเลย
แล้วก็ใส่
พี่ตี
แต่ว่านี่เดี๋ยวลองดูไอ้คู่เก่าผมก็
อย่าเพิ่งติดเกม
ใส่สองอันนี้
ลงไปเล่นเกมก่อน
ติดรองเท้าอยู่
โอ้ยรองเท้าทำอะไร
รู้สึกว่ามันขยับมันไม่ถนัด
เอาแล้ววิกเตอร์ด้วยซื้อใหม่เลย ช็อปยังขึ้นเองอยู่นะ
แอบเสิร์ฟเท้าเออ
อะไร
หนังวิบวับ
เปิดเหรอ
ฮะ ฝั่งขาขวาเห็นป่ะที่มันเงาเงาอ่ะ
อ๋อเห็น
เชี่ย เคล็ดลับ ความลับนางฟ้า
โอ้ย
แหมอยากให้โดนอกพี่ตึกจริงๆ
ไอ้พื้นเจลแพง
น้อย
มีแค่นี้ใช่ป่ะเป็นแค่นี้ใช่ป่ะ
ใช่
สั้นๆ
ใส่ที่นอกพอแล้ว
กี่โมงแล้วอ่ะ
จะ
บ้า40เอง
ยังไงมาแล้ว
อ๋อแล้วกำลังอยู่ตัว
ได้นะ ตอนนี้พี่ก็ตีสู้จะทำได้
แต่นี่ไม่ได้
พอเจอตัวนี้แบบ
อ๋อ
ไหนวะ
อ๋อ
ที่นี่ไม่รู้สึกเหนื่อยขนาด
เขาตีบุกเยอะต้องตีบุกเยอะขึ้น
ทำไม ทำไม พี่เก่งแต่เล่นที่นี่ไม่เล่นเหนื่อยเลยนะ
เออ
เล่นที่นู่นแบบ จะตายอ่ะ
ก็แกตีครั้งแรก
เออ
แกหยุดไปแล้วแกตีมันจะตายเลยอะ
เออเล่นตอนเล่นที่นู่นอะจะตายห่าเลย
วันเนี้ย
ไหนพื้นเจลอยู่ข้างล่างหรือว่าอยู่ข้างบน
วิ่งไม่รอด
อ๋อใส่ข้างบนเลยเหรอ
ใส่ข้างล่าง
แต่ที่เนี่ยเห็น
เพิ่งรู้นะพี่ก็เปลี่ยน
เออ
พื้นเหมือนกัน
ไม่มันมีอยู่วันหนึ่งผมเปลี่ยนไปตรง
นี่ไง
หน้าเท้านิดนึงก็เลย
ก็ตอน
อ๋อ
ไปตีที่นู่น
มันยานิ่มๆใช่ไหม
วิ่งไม่ได้เลยวิ่งจะตายห่าวิ่ง
ก็เลยลองเอานี่มาใส่
เนี่ยมันไอ้ตัวไอ้ล้อไอ้ล้อหลุด
เอ็นร้อยหวาย อืมใช่ ไอ้คู่เก่าผมก็ตัดแต่ไม่ได้ใส่พื้นเจลมาตัด
ตัดเอา
ของเก่าเออใช่แล้วก็ใส่ของใหม่มา
เสริมส้น
เสริมนิดนึง
<laughs>
ใช่เพราะว่าพื้นโยเน็กมันบาง
ก็ให้มันแบบ ให้มันนิ่มนิดนึง
คู่นั้นของพี่ยิ่งบางเลยอะ
มันบางแล้วเราไม่รู้ด้วยไงประเด็นอ่ะ
แต่พอใส่ insole แล้วรู้เลยว่าแบบ
อีกทีก็เจ็บแล้ว
ซับดีกว่าเยอะอะ
ซับดีกว่า
เออซับดีกว่าเยอะ
พี่ต้องเปลี่ยนพื้นอะอันนั้นอะคู่นั้นอะบางบางเลย
มันไอ้ที่เป็นร่วงหมดนะหรอ
เออ
ไอ้
เพราะมันเป็นแบบเบาด้วยมันก็เลยเน้นบาง
insole ที่วางของโยน
ไม่ค่อยซับ
ด้วยทุกคนก็จะเปลี่ยน
ไม่เหมือนพอเราซับไอ้ตัวไอ้นี่มันจะยวบไอ้ตัวซับอะ
ตีแล้วเจ็บ
ของมันอะ ไอ้พื้นรองเท้าอะ
พวกเนี้ย พี่ส่ง 2,000 กว่า
ไอ้ข้างในอะ แต่เขาเพราะว่าไอ้ ตรงนั้นเลย
มันประกันตลอดไอ้นี่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ประกัน ข้าวพี่
มันใส่ใช่ป่ะแต่มันจะยวบไง
เท้าแกก็เล่นแต่หน้า พื้น
เจมก็ใส่ insole
ปล่อย 2,200 2,300มาเอา
โพสต์ปุ๊บก็มีคนมาแล้ว
มัน
ถึงที่เลย
อืม
พี่ก็เป็นคนขายของพี่ก็เลยลองดู
อืม
เฮ้ยแม่งขายได้เว้ย ได้หลังพี่เป็นคนโพสต์แป๊บเดียวอะมาเอา
เออ
ถ้าสภาพสวยก็มีคนมานี่แหละ
เออ
บางคนเอาไปขายต่อด้วยซ้ำ
ติดหรอก
แต่อะไร
มันจะแบบ
เพราะมันไม่ได้ลงแรง
ปล่อยไว้ไม่ได้ขายไม่อะไร
ขายดีกว่าเพราะเก็บไว้เราไม่ได้ใช้อยู่ดี
พันหนึ่งก็ยังดี เพราะว่าเอาไว้เหมือนใช้
ใช่
ไม่มีเก่ามาโดนผมออกอะพี่ เยอะเลย
ผมก็ไม่ได้เติมไม่เหมือนดี
เออ
น่าจะหนัก
เฮ้ยวะ ไม้ใหม่มันดีจริงเว้ย
รับแบบประเทศไทยมีใครเคยรถคนเลย ดูต่างชาติดูของจีน ชาติมีเติมน้ำมัน
รีวิวนี่แหละ แบบ
ดีสุด
พอเกมห้ามันจะช้าจังหวะ ติดไว้ตี เฮ้ยจะหล่ออะไรขนาดนั้นน่ะยืนอย่างเงี้ย ยืนดูผลงานด้วยนะ เออ เออเอา เรียบร้อย เออ สวยครับ
เกม
เอาลงเกมท้ายแล้ว
เอ้า
ใช้ตายเลยนะ
ยังไม่4 ทุ่มเลย
พอแล้วครับ
เก็บมือเก็บมือเดี๋ยวพูดเราไปแกะ
เดี๋ยววิดีโอเรา